มาตรการป้องกันเพลิงไหม้สำหรับอาคารขนาดใหญ่ 1. ติดตั้งเครื่องดับเพลิงให้ครอบคลุม ถังดับเพลิงที่ใช้ต้องมีขนาดไม่น้อยกว่า 4 กิโลกรัม ติดตั้งเครื่องดับเพลิงอย่างน้อย 1 เครื่องต่อพื้นที่ 1,000 ตารางเมตร ต่อเนื่องทุกระยะไม่เกิน 45 เมตร ทุกชั้น ติดตั้งเครื่องดับเพลิงที่ความสูงไม่เกิน 1.5 เมตร เพื่อให้เกิดความสะดวกและพร้อมใช้งาน ป้ายบอกจุดติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงที่มองเห็นอย่างเด่นชัด 2. ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ในส่วนต่างๆของอาคารขนาดใหญ่ เช่น บริเวณทางเดิน ห้องโถง หรือที่จอดรถ ต้องมีการติดตั้งเครื่องดับเพลิงอัตโนมัติ 3. มีระบบท่อยืนและหัวฉีดน้ำดับเพลิง อาคารขนาดใหญ่ต้องมีระบบท่อยืนเพื่อป้องกันเพลิงไหม้ ที่เก็บน้ำสำรอง และหัวรับน้ำดับเพลิง ทุกชั้นต้องมีตู้หัวฉีดน้ำสำหรับดับเพลิง ติดตั้งไว้ตามข้อบังคับของกฎหมาย 4. ระบบสัญญาณเตือนเพลิงไหม้ ควรต้องติดตั้งสัญญาณเตือนเพลิงไหม้เอาไว้ทุกชั้นของอาคาร โดยระบบสัญญาณเตือนเพลิงไหม้จะส่งสัญญาณเตือนภัยด้วยเสียง ที่จะทำให้คนอยู่ในอาคารได้ยินอย่างชัดเจน และทั่วถึงเพื่อให้หนีออกมาจากตัวอาคารได้ทัน 5. ทางหนีไฟฉุกเฉิน อาคารที่มีความสูงตั้งแต่ 4 ชั้นขึ้นไปจำเป็นต้องติดตั้งบันไดหนีไฟ ประตูสู่ทางหนีไฟและบันไดหนีไฟในอาคารต้องมีผนังทุกด้าน และต้องทำจากวัสดุที่ไม่ติดไฟ 6. ระบบไฟส่องสว่างสำรอง เมื่อเกิดเพลิงไหม้ ระบบไฟฟ้าของอาคารจะถูกตัดลง อาคารขนาดใหญ่จำเป็นต้องติดตั้งระบบสำรองไฟฉุกเฉินไว้เสมอ แบ่งปันความรู้ดีๆกันได้ที่นี่ไทยจราจร